สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยพี่น้องค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับผู้ใดที่ได้ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อเซียงนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะเพิ่นอยู่อำเภอหยังก็ฮะ
อำเภอเมือง
เพิ่นอยู่อำเภอเมืองพี่น้องแอดเคยไปถ่ายทำกับคุณพ่อเอ่อสองเทื่อแล้วนะคะ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของคุณพ่อนะคะท่านผู้ชมก็คือเอ่อหลานเพิ่นนะคะที่เสียชีวิตไปนะคะ เขาเอิ้นว่าจังไหนเนาะผีตายโหงเนาะเพิ่นผูกคอตายเป็นบ่ค่ะบุญธรรม
มันผูกคอตายมาบอก
เพิ่นผูกคอตายวันนี้เพิ่นมาบอกพี่น้องนะคะเอ่อตัวเลขที่เพิ่นบอกนี่สามเก้าเจ็ดเนาะ
สามเก้าเจ็ด
ตัวเลขเพิ่นบอกสามเก้าเจ็ดพี่น้อง ถ้าแม่นว่าตัดเลนตัวเลขก็คือเขาได้พี่น้องเมื่อนั้นได้เขียนตัดเลนให้ เอฟ ซี บ่
ไม่ได้ตัดเพราะว่าเพิ่นให้สองชุด
อ๋อแต่ว่าก็ถือว่าเขานะคะ ถ้าตัดเลนก็คือเขาแน่นอนนะคะ ตัวเลขของพ่อเซียง
เพิ่นให้สองชุดคือเจ็ดสี่สามชุดหนึ่งใช่ไหมผู้ใดตัดเด่นสองตัวก็น่าจะโชคดีนะครับ
ค่ะ เฮากะ
เพราะว่าในสองชุดจะมีเด็กสามเจ็ดเจ็ดสามอยู่ทั้งสองชุด
ค่ะ เฮาก็บอก เอฟ ซี อยู่เนาะว่าถ้าเฮาเขียนจังซี่ก็คือให้ เอฟ ซี ตัดเลนนะคะ พี่น้องอาจจะโชคดีนะคะผีไตโหงก็มาบอกคักบอกแน่พี่น้องเมื่อนี้เฮาจะไปติดตามตัวเลขกับคุณพ่อนะคะได้ยินข่าวว่าคุณพ่อเพิ่นฝันฝันอีกแล้วพี่น้องได้ยินข่าวว่าฝันต่องวดพร้อมนะคะ พี่น้องกำลังเดินทางไปได้นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่กาฬสินธุ์เนาะบุญธรรมเนาะ
กาฬสินธุ์
ค่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปอำเภอเมืองจังหวัดอุบลแม่นบ่ค่ะนะคะผู้ใดเข้ามาเป็นกำลังแรงใจก็ไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมไปไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่างวดนี้นะคะ ว่าคุณพ่อเชียงนะคะ ฝันแล้วได้ตัวเลขตัวใดนะคะ
ผมเนาะ
พ่อเสียงครับ สวัสดีครับ
พ่อเซียงหรือว่าอาจารย์เซียงครับผม
ครับครับบัดดีบัดดีลูกเออจะเดินจะเดินลูกหลานเลย
ครับ สาธุสาธุครับ
งวดก่อนกับสามเจ็ดเขาเต็มเต็มน้ำบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ว่าจะเป็นให้เป็นชุดเต็มก็คือสามเก้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดสี่สามถ้าตัดเหรียญกับเขาเต็มเต็มแล้วครับผม
อันนี้ผีผีอันผูกข้อตาย
ผีร้าน ผีร้านไส้
ครับถือให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับคุณพ่อยกขึ้นมาครับ นี่นะครับสาธุคือแน่นอนแต่ครับคุณพ่อ
นี่ครับผมท่านผู้ชม เห็นบ่ครับชัดเจนบ่
สุดยอดเลยเนาะนะครับ
สามเก้าเจ็ดเจ็ดสี่สามตัดเหรียญกับเขาเต็มเต็มแล้วครับผมทั้งสองชุด
ครับ ครับผมคุณพ่อมาสิครับ ฝันดีอีกที่บ่ครับคุณพ่อ
ฝันอยู่เนี่ย
เล่าสู่เอฟ
ฝันฝันขึ้นต่อกันเลยเรียกออกมาฝันต่อ
ซี ครับผม
ต่อก็มากับเรียกออกหนึ่งมาฝันต่อฝันต่อวังมาฝันต่อมือมือไอ้เรียกออกแล้วมืออื่นมามานอนมาฝันต่อเลย
ฝันต่อเลย
ฝันต่อเลยฝันว่าหลาน หลานบักนี่ไปตกน้ำตายอยู่ไปตกน้ำตายอยู่แถวหัวเจนแม่
โอ้
ตายบางบ่เหืองเลย
ครับ
เออตายบางช่วงเด็กออกหันละบางหลังเด็กออกมาน้อยหนึ่ง
ครับ ครับ
มาตายเออ มาตายบาดมันตายตายตกน้ำตายบาดตายมันบาดมาจะนิ้วไปงานศพมันอยู่
ครับ
ไปงานเขาเอาไปไอ้ เขาเกือบเขายังไว้เนี่ยเขาว่าท่านเฮ็ดบุญเฮ็ดยังหา มาหอดว่า หนาวว่าซั่น
ครับ
มาจมว่าหนาวหนาวว่าซั่นอยากมีผ้ามีแพรอยากหนาวหลายว่าซั่นสิมันตกหนาวมันสิเกี่ยวจังได้มันว่าหนาว
ครับ
ผู้ลุงว่าซั่นให้ข่อยขอเสื้อแนวว่าซั่นตัวเลยเอาหวยมึงมาแต่ไสว่าซั่น ข่อยหนาวว่าซั่นข่อยข่อยตายข่อยตกน้ำตายแต่ว่าจักห้วยกูมาที่หูน้ำตายบ่ตายว่าซั่นทั้งพ่อใหญ่ว่า
ครับ
อือคนตกน้ำตายตัวข่อยเอาเสื้อให้ข่อยเนี่ยข่อยสิบอกเด็กจะหลอกว่าซั่น
ครับ
โอ้อยากได้เสื้อผ้า
ไม่ใช่เสื้อผ้าเพิ่นหนาวหลายเย็นหลาย
เดี๋ยวครับอันฝันว่าหลานตกน้ำตายหรือตายอีหลีบาดนี้
เออ ตายดีได้นี่ตายดีมันบ่บอกหน่อยบ่บอก
ตายอีหลีจังมาฝันบาดนี้
มาจากตายดีจังว่าฝันมาขอเสื้อผ้า
ครับ
ว่ามันหนาวหลายเย็นหลายว่าซั่น บ่ข่อยที่ของข่อยที่ มีของแลกเปลี่ยนหรอกข่อยสิบอกเด็กเจ้า เจ้าข่อยแน่ข่อยขอเสื้อผ้าเนี่ยว่าซั่นข่อยหนาวหลายว่าซั่น
ครับเดี๋ยวบัด
บอกเลยมึงจะมาหาตั๋วกูได้ว่าซั่นบ่ตั๋วหรอกข่อยสิบอกเจ้าว่าซั่น
ครับ
ตัวไหนล่ะทั้งพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
หกหนึ่งหนึ่งเด้อพ่อใหญ่ซื้อเอาหกหนึ่งหนึ่ง สองตัวนี่มึงเอาทั้งหลังทั้งหัวนี่กูเบิ่งว่าซั่นเก้าสามก็หกหนึ่งหนึ่งกับเก้าสามซื้อรถว่าซั่น
ครับ
คันเถือกแล้วเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหาคนนี้เด้อว่าซั่นเออมึงอย่าตั๋วกูได้คันกูตั๋วบ่ได้ได้ตัวพ่อใหญ่ว่าก็เรียกหูเมื่อมา
ครับ
หัวมากเลยมานอนคิดมาเว้าก็ไม่ออกวะ มือมาเฮาก็ไปซื้อมาไว้เนี่ยเด็กม่วนนี่
ลอตเตอรี่
เขาไปซื้อไว้สองตัวสองสองใบซื้อมาแล้ว
อืม ซื้อมาตัวไหนล่ะครับคุณพ่อ
ซื้อหกหกหนึ่งหนึ่งเนี่ยทั้งปลายมัน
โอ้หกหนึ่งหนึ่ง
เออ
เก้าสามได้แล้วบ่ครับ
เก้าสามอะไรยางละใบนี่หรอกเออ
โอ้ยางละใบได้สองใบ
เออยางละใบ
ครับมา
คือสองฟังมึงมาฝันอีกเบิ่งจักมือสองมือกันมันดีที่เป็นน้ำมันอีก
นำอีกเลย
หวยน้ำมันเดี๋ยวมันฝันคักพอโดนมาบอกคักบอกนี่บ่โดนแม่
เพราะว่างวดว่าหันกับมิโชคเนาะครับเนาะ
ครับครับ
บาดนี้ขอโทษขออภัยครับร้านที่แม่นร้านอยู่บ่ที่ผูกข้อตายวังบอกเลขแม่นนะครับ
มันแม่นแม่นหลานผูกข้อตายบางบอกว่าไอ้
อันนี้ก็เรื่องจริงอีก
สามเก้าเจ็ดกับไอ้เจ็ดสามศูนย์หลานคือกันเนี่ยก็ได้มันผูกข้อตายช่วงนั้น
ตายอีหลีเลย
ตาย
โอ
ผูกข้อ้ตายเสียขางเฮือน
แสดงความเสียใจ
คนอายุสี่สิบปีเด็กวาดมันซีซีนี่คือบอกกันน่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าบอกเด็กตัวนี้จังว่าบาดมา คนก็อยู่โซนเดียวกันน่ะหมอนี่ก็ได้หมอผัวหมอตายตกน้ำตายนี่ได้
ผูกคอตายอายุจักปีละบาดนี้ครับ
สิบหกปีหมอนี่
อายุสิบหกปีเขากันจำกันเลย
อายุสิบหกปีมันเข้ากับหกหนึ่งหนึ่งเป๊ะเลย
ครับอืม
จะมาเข้ากันพอดี
ครับพอเรื่อง
ครับผู้ตกน้ำตาย
ครับผม
ผู้ตกน้ำตายอายุสิบหกปีเด้อครับท่านผู้ชม
อายุสิบหกปี อายุสิบหกปีหมอนี่
อายุก็อยู่ในตัวเลขนี่แหละครับ
ก็อยู่ในตัวเลขตัดเอาคือเก่า
แม่อ่านเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวแต่มันมาถือกับไอ้หกหนึ่งหนึ่งก็มันบอกก็อายุมันแท้ว่า
ครับ
ก็ตัดอยู่ในหันคือเก่านะบ่าวแอมเนาะ
แม่ก็ตัดเอาสั่นเนี่ย
หมุนเอา
ครับพ่อเทือง
แม่น
มันก็เป็นเลขหนึ่งหกหกหนึ่งอยู่แล้วครับผม
แม่นแม่น
ถ้าตัดเลนมันบ่หลายตัวเด้
อันน่ะ เอาเสียวหกหนึ่งหกหกหกหนึ่งหนึ่งเสียหนึ่งหนึ่งหกเอาขับกันอยู่นั่นนะ
ก็เป็นเด็กหกนี่เป็นเด็กเก่าก็ได้เนาะครับเนาะ
ก็บ่แน่อาจจะออกเป็นเด็กเก่าก็บ่รู้ของมันเด็กตัวเดียวกันเพียงแต่กลับหัวกลับท้าย
ครับ ครับ
อืม
ยอดเลยครับ
ก็ท่อนี้แหละลูกหลานฝันคันคือฝันเป็นแต่เป็นเด็กเป็นเบอร์กับตัวนี้ละ
ครับ นี่ล่ะพ่อเทืองเนาะ
แม่นครับผม
จังไดอีกบาทบาทนี่ถามหยังอีกอยู่บ่ครับพ่อเทือง
ที่ถามยังอีกมันเท่านั้น
บ่บ่บ่ถามหรอกครับผมเพราะว่าตัวเลขเพิ่นก็บอกมาตามตรงแล้วเนาะเดี๋ยวคันถามไปยาวหลาย
เนาะเออมันมันเออมัน
เอฟ ซี ปฏิว่าโอ้จะแม่นพากันสอกันถามหลายเพราะว่า เอฟ ซี ก็ว่าแฮงเว้าหลายอยู่เพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
เนาะ <laughs> เอาครับผมตัวเลขก็ยัง อาจารย์เสี่ยงหรือว่าพอเสี่ยงเพิ่นบอกล่ะครับผมเป็นผีหลานไส้ตกน้ำตายตายอีหลีครับแต่ว่ากลับมาบอกคล้ายๆกับผู้ผู้เพิ่นอันผู้ข้อตายเนาะ
ครับ
ก็มาบอกครับผมเป็นหกหนึ่งเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมหกหนึ่งหนึ่งเก้าสามแต่ว่าเลขหกกับเลขเก้านี่เป็นผู้ใดเขาก็ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะให้กลับหัวกลับหางน้ำแน่ครับผมอ่ะ
หกหนึ่งหนึ่งครับ
หกหนึ่งหนึ่ง
เก้าสามสามเก้าครับกันนำครับ
ครับผม เอาสุดท้ายนี้ไกทุกท่านโชคดีโชคหมาเด้อครับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะครับผมเนาะอย่าเจ็บอย่าจนครับผมมีเงินมีทองใส่กันตลอดปีตลอดไปคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อน
ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ติดตามรับชมในคลิปแล้วก็แอดขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะ พี่น้องคะแอดมีของดีนะคะมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นของดีนะคะแอดปูชามาจาก ธรรมอุทยานนะคะของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ เป็นเอ่อป้ายพี่น้องคะ เอาไว้แขวนหน้ารถนะคะเวลาเฮาไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยพี่น้องหรือว่าท่านผู้ชมยังบ่มีดวงยังบ่มีโชคนะคะ ขอพรกับปู่ได้เลยค่ะเป็นของดีเป็นของศักดิ์สิทธิ์พี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจก็สามารถทักแชท add ไลน์เจตังมาได้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับผู้ใดที่สนใจนะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สามเก้าหก เก้าสองแปดศูนย์ สำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคมันหมานเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ